รื่องโดนของอันนี้เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วไปเจอพี่ท่านหนึ่งพี่คนนี้เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวก เป็นงานเบื้องหลังเกี่ยวกับพวกงานเป็นฟรีแลนซ์งานกราฟิกงาน art นะครับ ทำงานหามรุ่งหามค่ำเต็มที่มากเคยดูหนังเรื่องฟรีแลนซ์อะอย่างนั้นเลยนะครับอดหลับอดนอนทำแบบไม่เป็นเวลานะ ทีนี้มันมีอยู่เคสหนึ่งที่เขาไปทำงานเกี่ยวกับของวัด ไปทำงานกับของวัด คือในช่วงนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาทำกังวลใจเขาแล้วเขาเริ่มมีอาการเสียงในหูมีเหมือนใครมาพูดตลอดนะครับแต่เขาก็จับศัพท์ไม่ได้ แล้วพอมีงานตรงเนี้ย เขา ลงไปที่หน้างานก่อนนะครับเป็นงานดีไซน์เขาลงไปที่หน้างานไปสำรวจวัดจริงนะครับ แล้วก็เหมือนกับไป เดินในซากปรักหักพังที่เขากำลังจะบูรณะเป็นงานดีไซน์อะไรพวกนี้นะ พอกลับมาเนี่ยเขารู้สึกว่าไออาการเสียงในหูเนี่ยเขาทวีโคมากขึ้นทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในห้อง ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าเขานอนหลับได้ไม่ค่อยดีสมองมันหยุดคิดไม่ได้และสมองเนี่ยมันก็จะคิดเห็นแต่ภาพวัดภาพอุโบสถตรงนั้น นะครับ และในทางกลับกันเนี่ยเขามีความรู้สึกเสมอว่ามันเหมือน คอเขาหนักๆเหมือนมีใครมาขี่คอเขาบอกงี้นะเหมือนมีใครมาขี่คอ เขารู้สึกกระวนกระวายรู้สึกไม่สบายใจ และไม่รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอะอย่างในงานดีไซน์เงี้ยเขาจะสร้างแบบ สร้าง draft มาให้ลูกค้าเลือก5 draft นะครับมาให้เลือก5 draft มันจะมีอยู่งานนึงที่เขาแบบชอบมากงานเนี้ยชอบมากและคาดว่าลูกค้าจะเลือก นะคาดว่าลูกค้าจะเลือกจะเอาอันเนี้ยแบบพยายามแบบเด่นๆเลยเพื่อนำเสนอลูกค้าอันนี้แหละคิดว่าลูกค้าต้องชอบ แต่มันจะมีแบบเหมือนเสียงค้านในหัวไม่เอาจะเอาอันนี้มันจะเป็นอีกอันนึงที่มันดูธรรมดามากจะเอาอันนี้จะเอาอันนี้ เอาอันนี้ สุดท้าย พอเวลาวันที่ไปเสนอ เหมือนเสียงในหูเขาลบเร้ามากเลยอะกลายเป็นว่า เขา ไม่เอาไอ้งานที่เขามั่นใจไปเสนอและเอาไอ้งานที่เหลือไปเสนอและกลายเป็นว่าลูกค้าก็เลือกไอ้งานอันนั้นนะไอ้ที่เขาบอกว่าที่ได้ยินในหัวว่าต้องเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ และในระหว่างนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าในห้องเขามันมีใครอยู่ด้วยเสมอเขารู้สึกไม่เป็นส่วนตัวเลย จนเขากินไม่ได้นอนไม่หลับมีอาการปวดเกร็งตึงตัวเหมือนอาการผีอำอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว เขาคาดว่ามันเกิดจากเหตุการณ์ที่เขาไปลงพื้นที่ตรงนั้นไอ้ซากปรักหักพังเนี่ยแล้วเหมือนกับ เขาไม่รู้ว่าเขาไปลบหลู่อะไรหรือทำผิดอะไรไว้เขาไม่รู้ตัว นะครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวก็เลย บวช ไปบวช เขาไปบวชได้ประมาณ1สัปดาห์ เขาบอกว่าในช่วงที่เขาบวช1สัปดาห์เนี่ยในช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยโอเคยังมีปัญหายังแบบยังได้ยินเสียงอะไรอยู่นะแต่พอหลังจากนั้นน่ะ เขารู้สึกสบายตัว คลาย หลับได้ลึกและไม่มีเสียงในหูไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เขารู้สึกดีมากๆเลย และเขาก็ไปฝังใจไว้แล้วว่า เนี่ย มันเกิดจากผลบุญที่เขาได้บวช จนเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่เดิม พออยู่ที่เดิมในช่วงแรกๆยังไม่เกิดอะไรขึ้นครับ พอผ่านไปสัก1สัปดาห์เขาก็ไปรับงานมาเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมหามรุ่งหามค่ำเหมือนเดิมสักพัก เขามีอาการเหมือนเดิม และเขารู้สึกว่าไอ้ของที่ตามมานั้นน่ะอยู่ในห้องเขาและไม่ไปไหน ยังรอเขาอยู่เสมอและตามเขาไปตลอดอาการตึงคอเหมือนมีใครขี่คอเสียงในหู หรือมีคนมอง โดนผีอำอะไรต่างๆมีอยู่ตลอดเวลา และเขาปักใจไปแล้ว เรื่องนี้ยังไม่มีการคลี่คลาย และยังหาทางออกไม่ได้สำหรับเขานะ แต่ผมได้เสนอทางออกไปให้เขาละและบอกสาเหตุด้วย ผมสามารถอธิบายเรื่องพวกนี้ เป็นในเชิงธรรมชาติบำบัดได้เลยว่าเขาเจออะไรอยู่ เพราะว่า จากอาการของเขาเนี่ยผมสามารถวิเคราะห์บอกได้เลยว่าเขาใช้ชีวิตยังไงนอนยังไงกินยังไงเนี่ยผมบอกเลยว่าพี่ไม่ค่อยกินผัก พี่กินโค้กเยอะพี่กินน้ำน้อยพี่ไม่ค่อยโดนแดดเลยใช่ไหม ไม่ค่อยขยับเขยื้อนตัวไม่ค่อยออกกำลังกายเลยใช่ป่ะ พี่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเลยใช่ป่ะ และตอนนั้นที่เขามาคุยกับตาเขาเหลืองแล้วพี่กินเบียร์ป่ะ กินเหล้าป่ะนอนดึกป่ะ เขาบอกไหมเขาไม่ได้นอนดึกเขานอนเช้าเลยบางวันก็2วันนอนทีอย่างเงี้ย อาการทางตับครับ คนกลุ่มนี้คืออาการทางตับครับ เราเคยเห็นไหมว่าคนที่ ใช้ร่างกายมาหนักหน่วงหามรุ่งหามค่ำหรือคนที่กินแอลกอฮอล์เยอะกินหวานเยอะๆอะไรเหล่านี้นะ ปลายทางหลายๆคนนะครับจะมี1ตาพร่ามัวเป็นต้อ2อัลไซเมอร์3เป็นโรคประสาท คนที่กิน alcoholism หรือกินเหล้ามากๆตับมีพิษมากๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องย้ำคิดย้ำทำบ้างล่ะมีปัญหาเรื่องสมองมันสั่งการผิดเพี้ยนบ้างล่ะ และอันนี้คือเขาทำทุกอย่างเลย ทั้งอาหารการกินทั้งการใช้ชีวิต ไออาการเกร็งตึงของคุณนะที่เราชอบเรียกกันว่าผีอำอ่ะ มันคืออาการเกร็งตึงและการอ่อนล้าก็ได้ อีอาการหูแว่วอ่ะมันก็เหมือนกับอาการที่คนที่มีเสียงจิ้งหรีดในหูหรือว่ามีอาการหูอื้อต่างๆเพราะอะไรครับเพราะย่อยไม่ดีลมในท้องขับถ่ายก็ไม่ดีไง เนี่ยมันเกิดจากการใช้ชีวิต แล้วทำไมเขาไปบวชแล้วถึงหายไงอ้าวไปบวชมึงทำตามกิจของสงฆ์ ตามลูปของธรรมชาติไม่ต้องมีความคิดความเครียดไม่ต้องมีอะไรมากระตุ้นความกังวลนอนหลับได้ดีผ่อนคลายไม่ต้องมีการเกร็งตึงทุกอย่างมันก็หายเนี่ยคือโคตรแฟกต์โคตรธรรมชาติเลยแต่ไม่มีใครเชื่อผม ก็จะมีคนที่ไปมุ่งเป้าว่าเนี่ย มึงต้องย้ายห้อง มึงต้องย้ายห้องเนี่ย มันต้องอยู่ที่ห้องนั้นแหละ มันตามมึงมาอยู่ที่ห้องนั้นแหละมึงต้องรีบย้าย แล้วมึงต้องเอามาทำพิธีแล้วด้วยเพื่อไม่ให้มันตามมึงเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่เลย อยู่ที่เลือกที่คนเลือกจะเชื่อ นะประมาณนี้ไอเหตุการณ์เนี้ยผมไม่ได้จะดูแคลนนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีหรือความเชื่ออะไรใดๆนะครับผมเคยเจอผีผมเจอบ่อยด้วยฉะนั้นผมรู้ว่า กลุ่มพลังงานเหล่านี้ มันเป็นกลุ่มพลังงานที่น่าสงสารครับและเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้อะไรมากได้ขนาดนั้น ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันคือจิตกับใจของเราที่ไม่มั่นคงและร่างกายของเราที่อ่อนแอและทำตัวเองทั้งสิ้น มันเหมือนกับขี้หมา ผีเหมือนขี้หมา ขี้หมาที่มันขึ้นมาเนี่ยคุณเห็น คุณอาจจะได้กลิ่น มันก็แค่เหม็น แต่ถ้าเกิดคุณไม่มั่นคงคุณอาจจะเอ๊ะหรือสงสัยคุณเอานิ้วไปจิ้มมือคุณก็เปิดคุณเอามาป้ายจมูกคุณก็เปิด เหม็นอ้วก ทรมานร่างกายทรมานจิตใจตัวเอง ทั้งที่ขี้มันก็อยู่ตรงนั้นน่ะและขี้ก็เป็นแค่ปฏิกูลที่แบบ สิ่งมีชีวิตแม่งถูกขับถ่ายมาแล้วก็ถูกทิ้งไว้ให้แห้งอยู่เดียวดายตรงนั้นน่ะไม่มีใครมาสนใจเลย แล้วก็ไปไหนไม่ด้วยยึดติดกับพื้นที่ตรงนั้นน่ะเนี่ย วิญญาณหรือผีที่เราเรียกกันเนี่ยแม่งเหมือนขี้นี่แหละ ไม่มีแก่นสารไปไหนก็ไม่ได้ยึดติด มีแค่เป็นแค่กลุ่มพลังงานแต่เราอะเลือกที่จะเอาจิตไปผูกกับเขาเอาร่างกายเอาอะไรไปผูกไปมัดกับเขาไปให้ความสำคัญกับเขาสุดท้าย ไออาการต่างๆที่เกิดขึ้นมันเกิดจากสิ่งที่เราทำตัวเองไม่ใช่ผีทำไม่ใช่วิญญาณทำ ต่อให้เหตุการณ์นี้ผีจะมีหรือไม่มีแต่สุดท้ายที่ปฏิเสธไม่ได้เลย เหตุการณ์ของพี่คนนี้มันเกิดจากสิ่งที่เขาทำเองขึ้นมาทั้งสิ้นครับฉะนั้นน่ะมนุษย์เราอ่ะเราไม่ค่อยชอบโทษตัวเองอ่ะมันดูแบบไม่เท่ไม่คูลอ่ะเราต้องหาแพะรับบาปเราต้องหาพยายามหาอะไรที่มันเป็นจากภายนอกมาเป็นตัวโทษมาเป็นแพะรับบาปตลอดเวลา ลองยอมรับความอ่อนด้อยของตัวเองยอมรับความเฮงซวยของตัวเองอ่ะทุกอย่างมันมาจากการกระทำของเราทั้งนั้นแหละ อันนี้มันสะท้อนถึงทุกเรื่องเนาะ ไม่ใช่แค่อย่างเหตุการณ์นี้ที่ยกตัวอย่างนะครับก่อนที่เราจะไปโทษนู่นโทษนี่ลองดูตัวเองอ่ะเราเป็นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนั้นหรือเปล่า เนาะ